นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ยัคเคภันเต สังโฆ ปฏิชานาตุ มะยังเอตัง ธัญญวาสิง สะปริวารัง เจติยัง กัตตวาพุทธัสสะ ปูชนัตถายะ สังคัสสะ นิยาเทมะ สาธุโนภันเต อะยังพุทธัสสะ ปูชนัตถายะ ธัญญเจติยัสสะ ภานัสสะ อนิสังโส อัมมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจะ ปิยชนานัง ทีฆระตัง หิตายะ สุขายะ สังวัตตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ขอพระสงฆ์จงรับทราบ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ก่อกองข้าวเปลือก พร้อมกับของบริวาร เป็นเจดีย์ข้าวเปลือก ขอมอบถวายแก่พระสงฆ์ เพื่อเป็นพุทธบูชา ขออานิสงส์แห่งการถวาย เจดีย์ข้าวเปลือก ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ปิยชนทั้งหลาย มีมารดาบิดา เป็นต้นด้วย ตลอดกาลเทอญ
สาธุ